แก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายร่วมสร้างกลไกแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธปรรมนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในสังคมและเศรษฐกิจภูกมิตรเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับนานาอารยประเทศสวทสุบัมบรีขอเชิญทุกท่านมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวในรายการแรงงานสัมพันธ์0 3 5 9 6 9 7 1 4 5 เศรษฐกิจและสังคมจะก้าวหน้าร่วมแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวอ,อย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกับรายการแรงงานสัมพันธ์นะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีระบบ fm Hz, ความถี่หนึ่งร้อยสองจ้เมกะเฮิรตซ์ควบคุมการผลิตโดยนางอรวินบุตรวงศ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีและดิฉันนะทิดามณีอินผู้ดำเนินรายการค่ะซึ่งรายการของเรานะคะก็เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงแรงงานและกรมประชาสัมพันธ์นั่นเองค่ะ โดยเราจะพบกันเป็นประจำนะคะตามวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะต้องนําเรียนว่าเรื่องราวของปัญหาแรงงานต่างด้าวนั้นก็มีมาอย่างยาวนานกว่า10ปีแล้วนะคะซึ่งก็เกิดจากการขาดแคลนแรงงานในอุตสาหกรรมบ้านเราในหลากหลายระดับนะคะก็ทําให้ต้องมีการนําแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทํางานแทนแรงงานไทยในหลายๆธุรกิจเลยทีเดียวปัญหาแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลพยายามที่จะแก้ไขมาโดยตลอดนะคะส่วน ส่วนหนึ่งก็มาจากแรงจูงใจทางนักเศรษฐกิจแน่นอนนะคะที่ทําให้ผู้ประกอบการเนี่ยเลือกที่จะจ้างแรงงานต่างด้าวมากกว่าแรงงานไทยนะคะเอ่อเมื่อก่อนอาจจะบอกว่ามีค่าจ้างถูกเดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของค่าจ้างแรงงานเนี่ยก็ต้องมีความเท่าเทียมกันเนาะแต่ว่าในเรื่องของการเลือกงานในเรื่องของการที่จะความอดทนต่างๆในการทํางานเนี่ยบางทีแรงงานต่างด้าวก็สามารถที่จะตอบ สนองความต้องการของนายจ้างได้มากกว่าแรงงานไทยนะคะอีกทั้งประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังประสบปัญหาที่มีแรงงานต่างด้าวตามชายแดนซึ่งก็ต้องนําเรียนว่าควบคุมเรื่องนี้ได้ยากมากๆเลยทีเดียวรวมทั้งแรงงานที่เข้ามาตามฤดูกาลแล้วก็แรงงานต่างด้าวแบบไปกลับนะคะซึ่งก็มักจะเข้ามาโดยไม่คํานึงว่าผิดกฎหมายหรือไม่ก็ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมายนะคะซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาด้านความมั่นคงของประเทศเลยนะคะแล้วก็ยังส่งผลต่อ ภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีสากลนานาชาติด้วยซึ่งรายการรายงานสัมพันธ์ของเราจะเป็นการสร้างการรับรู้นะคะเข้าใจข้อมูลข่าวสารนโยบายสําคัญของภาครัฐที่เกี่ยวกับรายงานต่างด้าวที่สําคัญคือการสร้างความเชื่อมั่นในข้อมูลข่าวสารนโยบายของภาครัฐที่เกี่ยวกับรายงานต่างด้าวแล้วก็นําข้อมูลข่าวสารไปใช้ประโยชน์แล้วก็ก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมนะคะในการที่จะนำารายงานต่างด้าวเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะแต่ว่า ว่าวันนี้เรื่องราวที่นั้นมาฝากกันจะเป็นอย่างไรมีอะไรที่เราต้องรับรู้ร่วมกันบ้างเดี๋ยวพักฟังงานเพลงพอๆกันสักครู่กลับมาเจอกันช่วงหน้าค่ะ ไม่มีใครเคยกล้าล้ำข้าผ่าน้นไปเก็บดวงดาวทีล่ลอยเกลื่อนฟ้ากับมาเรียงร้อยเป็นมาลาย ยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจัก ตอนรับทุกผู้ฟังกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแรงงานสัมพันธ์ค่ะก็ต้องนําเรียนว่าในช่วงนี้นะคะเรื่องราวที่จะนํามาฝากกันก็คงจะต้องเกี่ยวโยงนะคะกับเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะคะซึ่งต้องนําเรียนว่า แม้ว่าสุพรรณบุรีของเรายอดจะไม่เยอะนะคะแต่ว่าภาพรวมของทางประเทศนั้นนะคะถึงจะเป็นหนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครแต่อย่างไรก,ก็ตามเราก็จะต้องมีการควบคุมนะคะเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสชนิดนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะโดยสุพรรณบุรีของเราก็มีมาตรการต่างๆออกมานะะมีคําสั่งจงหวัดสุพรรณบุรีออกมาที่เราจะต้องปฏิบัติกันนะคะซึ่งในวันนี้สิ่งที่จะนมาฝากกันจะเป็นเรื่องของการห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวน,นะคะแล้วก็มีการ แจ้งเตือนผู้ที่มาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่ควบคุมนะคะจะต้องมีการแจ้งการเดินทางต่อในอำเภอหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะหรือจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณาสุขในท้องที่นะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นั่นเองค่ะตามที่นายนะัทพาสัสวนปพธีปค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรีที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อพิจารณาแนว แนวทางการป้องกันโรคไวรัสโควิด -19 นะคะโดยออกคำสั่งห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าออกในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะและขอให้ผู้ที่เดินทางไปหรือเดินทางจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่ควบคุมนะคะและจังหวัดที่มีการประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่ควบคุมเพิ่มเติมภายหลังเนี่ยต้องแจ้งการเดินทางต่อนในอำเภอหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะหรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแห่งท้องที่นะคะก่อนที่จะเดินทางไป หรือว่าเดินทางเข้าไปในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยเรื่องนี้ค่ะนายชูชีพพงษ์ชัยนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีในฐานะประธานคณะทําง,งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข้อมูลสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรโนา2019หรือว่าโควิด -19 จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็ได้กล่าวถึงมาตรการของสุพรรณบุรีด้วยโดยวันนี้นะคะมีการสัมภาษณ์โดยพี่เล็กเฉลยินยิ้มของเรานะคะได้สัมภาษณ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีมาฝากกันไปรับฟังกันได้เลยค่ะ คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งที่อยู่ในความสนใจไม่แพ้กันครับท่านรองครับถึงแม้ว่าสุพรรณบุรีของเราเนี่ยจะไม่ใช่จังหวัดรอยต่อเกี่ยวกับเรื่องของคุมเข้มมาตรการแรงงานต่างด้าวนะคะแต่ว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยก็ยังมีแรงงานต่างด้าวอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามีมาตรการคุมเข้มดูแลแล้วก็สร้างความเข้าใจกับทางด้านของผู้ประกอบการยังไงบ้างหรือเปล่าคะครับท่านท่านผู้ว่านะครับก็รับนโยบายจากทางกระทรวงมหาดไทยมานะครับดําเนินการ ข้อสั่งการอย่างเข้มข้นเลยนะฮะอย่างที่คุณเล็กนะครับได้ได้เรียนผู้ฟังทางบ้านแล้วว่าการแบ่งนะครับพื้นที่ในการดูแลคนต่างด้าวเนี่ยทางส่วนกลางก็จะแบ่งไปเป็นการบัดในพื้นที่ชายแดนพื้นที่ตอนในแล้วก็พื้นที่ในหมู่บ้านชุมชนเพราะนั้นสุพัรณบุรีเราไม่ใช่ชายแดนเราก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของเป็นจ<อ>ังหวัดที่ไปบัตรในพื้นที่ตอนในกับในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนใช่ไหมครับเพราะนั้นข้อสั่งการเนี่ยก็คือ ท่านผู้ว่าจะดําเนินการในเรื่องต่างด้าวเนี่ยในเรื่องของในฐานะผู้มุ่งใการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดหรือที่เรียกว่าพออรมนจังหวัดนะครับเพราะนั้นก็ต้องประสานกับฝ่ายความมั่นคงก็คือตํารวจทหารฝ่ายปกครองในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับแต่งบ้างก็คือแรงงานจดถา,าง,งานจังหวัดนะฮะต่างๆเหล่านี้ซึ่งท่านผู้ว่าก็ได้สั่งการ เข้มข้นไปยังาทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วในเรื่องของการตรวจตาโรงงานสถานประกอบการหอพักนะครับว่าขอให้ได้ไปตรวจเชิงลุกนะครับตรวจบุคคลที่เดินทางเข้ามาในบ้านถ้าพบนะครับการลักลอบเข้ามาของแรงงานที่ผิดกฎหมายในห่วงเนี้ยก็ให้ดําเนินการตามข้อกฎหมายทันทีแล้วก็รวมทั้งมีการนะครับประชาสัมพันธ์ประชาชนว่าถ้า พบนะครับก็คือช่วยสํารวจตรวจสอบแทนฝ่ายรัฐเป็นหูเป็นตาให้ถ้าเห็นคนที่เป็นต่างด้าวผิดปกติเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็ขอให้บอกกล่าวครับก็อยากจะเรียนขยายความเพิ่มเติมอย่างนี้ครับคุณเล็กครับในพื้นที่สุพรรณบุรีเราเนี่ยมีรายง,งานต่างด้าวที่ถูกต้องตามกฎหมายที่จดทะเบียนไว้กับจัดหานง,งานจังหวัดในกลุ่มประเทศต่างๆที่เป็นไปนตามกฎหมายแล้วก็มีมาตรการผ่อนผันของทางรัฐบาลไทยเนี่ยนะ,ะประมาณ หนึ่งมืนเจ็ดพันกว่าลายครับค่ะนะครับพร้อมเมื่อมาตรการนี้อย่างที่เรียนไปเนี่ยก็มีการนะครับเข้าไปตรวจยังสถานประกอบการในจ้างในโรงงานทั้งสิ้นสองร้อยยี่สิบแผงครับในจานวนเนี้ยเราจะมีการส่งตรวจแรงงานต่างด้าวนะครับประมาณพันกว่าลายซึ่งก็ไม่ไม่พบการกระทําผิดกฎหมายนะครับต่างๆนะครับค่ะต่อมาในในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับหอพักเนี่ยนะฮะ จะเป็นหน้าที่ของทางพัฒนาสังคมร่วมกับทางท้องถิ่นจังหวัดซึ่งท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยก็ได้มีการแจ้งไปยังนายกองค์กรปกครองถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลน,นะครับหรืออบตอในการตรวจอหอพักที่ที่มีการประกอบการนะครับณตอนนี้นะครับผลการตรวจที่รายงานเข้ามาจังหวัดก็ยังไม่พบการอ่า ลักลอบของแรงงานตาน่างด้าวที่ผิดกฎหมายครับเพราะนั้น<ม>ก็เรียนที่น้องประชาชนได้อุ่นใจได้นะครับถึงมาตรการที่ท่านผู้ว่าได้สั่งการให้ดําเนินการตามมาตรการเพื่อดูในเรื่องของแรงงานตาน่างด้าวที่อาจจะลักลอบผิดกฎหมายเข้าเมืองมาแล้วก็เป็นอ่าส่วนหนึ่งที่จะแพร่กระจายโรคระบาดได้ครับค่ะฝากข้อหงยายส่งท้ายสักนิดค่ะท่านรองคะครับตอนนี้นะครับก็ ยังไงเราอย่าลืมมาตรการต่างๆโดยเฉพาะการสวมหน้ากากนะครับก็ขอให้ออกจากบ้านออกนอกจากนึกตลอดอยู่เลยนะครับว่าถึงแม้เราจะดีขึ้นในทุกวันเรื่องเสตตีผู้ป่วยแต่เราประมาทไม่ได้เลยครับเพราะว่าเชื้อมันตอนนี้มัน,ม,นมันมีอ่าอะไรนะครับที่เรียกว่ากลายพันธุ์จากหลายประเทศเหลือเกินนะครับเพราะ <Okay. S 2> นั้นตอนนี้เนี่ยเราเราห้ามประมาทนะครับจะไปไหนมาไหนไม่ว่าจะทานอาหารนอกบ้านอะไรก็ขอให้ปิดบัตนครับ ตามมาตรการอย่างเข้่งขันแล้วบางเรื่องก็ยังมีบังคับใช้ในเรื่องของการฝ่าฝืนอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะไปจะมาข้ามจังหวัดอันนี้ก็ยังเป็นส่วนสาคัญที่ต้องแจ้งต่อผู้ปกครองท้องที่ในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอาจจะโดนจักตัวได้ถ้าพิจารณาแล้วอันนี้อยู่ในประกาศที่ชัดเจนของจังหวัดนะครับเพราะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้สดับตับฟังนะครับจากทางสวทคุณเล็กเองหรือทางเพจของประสันพันธ์ซึ่งแพร่กระจายไปยังเพจต่างๆที่ ที่เป็นเพจของเอกชนที่ทํากันมาไม่ว่าเรารักสุพรรณบุรีเล่าเรื่องมืองสุพรรณนะครับเกาะติดสถานการณ์อะไรต่างๆเงี้ยก็จะประสานร่วมกันตลอดนะครับขอให้ท่านสดับรับฟั่งข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากฝ่ายทางการของจังหวัดด้วยนะครับครับค่ะยังไงวันนี้ทางรายการกล่าวขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะครับขอบคุณค้าคุณเล็กครับและท่านผู้ฟังทางบ้านครับครับค่ะสวัสดีค่ะครับคุณเล็กครับ ค่ะท่านผู้ฟังคะอย่างที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านชูชีพพงษ์ชัยนะคะได้กล่าวเอาไว้เจอจะปรับทันทีนะคะยังไงก็ฝากกันไว้ค่ะใครที่เดินทางเข้ามานะคะแจ้งนะคะเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะอบะตอในพื้นที่ของท่านนะคะหรือจะเป็นอสอมอต่างๆว่าท่านได้เดินทางมาวันไหนนะคะกลับวันไหนไปที่ไหนบ้างเก็บไทม์ไลน์ของตัวเองให้ดีนะคะป้องกันในเรื่องของการแพร่เชื้อแล้วก็ป้องกันในเรื่องของการรับเชื้อของตัว ด้วยะะตอนนี้เราต้องช่วยกันนะคะนอกจากนี้ค่ะเรื่องราวที่นั้นมาฝากกันก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะนายศรีธรรมราชแก้วในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะก็มีการเปิดเผยเมื่อวันที่18พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะว่าชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วอำเภอเมือง,งสุพรรณบุรีนาโดยนายสุภเล็กฟักฟูมประหลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนะคะนาสมาชิกอ,อสอส่วนที่กาลังร่วมกับตมจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็อรามานาจังหวัดสุพรรณบุรีจัดหางานจังหวัด สุพรรณบุรีสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนายประสิทธิ์ไทยขวัญกำนันตำบลพิหารแดงและน,น,นายวรรณกรแก้วดีผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลพิหารแดงนะคะได้นําตัวแรงงานต่างด้าวรวม13คนค่ะส่งให้กับพนักงานสอบสวนนะคะสอบพอเมืองสุพรรณบุรีเนื่องจากว่ามีการกระทําผิดนะคะฝ่าฝืนพระราชกําหนดฉุกเฉินนะคะและฝ่าฝืนคําสั่งจังหวัดสุพรรณบุรีคหลัาางมีผู้ร้องเรียนนะคะว่ามีการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวโดยไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่หมู่ ที่สองตมพิหารแดงค่ะซึ่งหลังจากรับแจ้งช่วงเวลาประมาณ17เนาิกานาทีของวันที่18พฤษภาคมนะคะจึงมีการสนที่กำลังเดินทางไปที่แคมป์ก่อสร้างตามที่ได้รับการร้องเรียนนะคะก็พบว่ามีการกระทำผิดค่ะโดยมีการเคลื่อนยาแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาจำนวน13คนจากจังหวัดสระบ,บุรีนะคะมายังจังหวัดสุพรรณบุรีโดยไม่ได้ขออนุญาตต่อเจ้าหน้าที่ตามคำสั่งจังหวัดสุพรรณบุรีชุดจับกลุ่มจึงแจ้งข้อกล่าวหานะคะเป็นบุคคลต่าง เคลื่อนย้ายและเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบร,ริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช2548และฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรีที่1999ทับ2564นะคะลงวันที่16พฤษภาคมพุทธศักราช2564พร้อมกับแจ้งความนายจ้างบริษัทรับเหมานะคะในข้อกล่าวหาเป็นนายจ้างเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุร โดยฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการ,ร,าการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะแล้วก็ฝ่าฝืนคําสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดตอ่อจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะตามเลขที่ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะจากนั้นก็มีการนําตัวผู้ต้องหาส่งดําเนินคดีต,ต่อไปค่ะท่านผู้ฟังคะก็นี่ก็เป็นกรณีตัวอย่างนะคะซึ่งมีการเคลื่อนย้ายแรงงานโดยที่ไม่แจ้งนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ได้รับทราบฝากกันเอาไว้แล้วกันค่ะตอนนี้ต้องช่วยกันนะคะโดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวจาก ที่หมาสู่ที่1โดยเฉพาะต่างประเทศเพื่อประเทศเพืเ่อนบ้านของเราเชื้อโรคที่ติดเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อเข้ามาแล้วมันควบคุมได้ยากนะคะดังนั้นตอนนี้เราเห็นภาพของทีมแพทย์ทีมบุคลากรทางสาธรารณสุขของเราที่ต้องจากครอบครัวไปไปทำงานไปปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้างานไม่ได้กลับบ้านเป็นเวลา นานหลือเกินคนในครอบครัวก็เป็นห่วงตัวเขาเองก็เหนื่อยหลือเกินนะครับการที่ต้องอยู่ในชุด PPE ปฏิบัติหน้าที่เพื่อดูแลผู้ป่วยแล้วผู้ป่วยทีออ่ได้รับเชื้อเนี่ยเราดูแลทั้งผู้ป่วยชาวไทยผู้ป่วยชาวต่างชาตินะคะแรงงานต่างด้าวทุกคนถ้ามีเชื้อบุคลากรทางสาธารณสุขเนี่ยต้องดูแลทุกคนนะคะดังนั้นเพื่อเป็นการลดนะคะเรื่องราวเหล่านี้ ขอร้องขออ้อนวอนขอความกรุณานะคะช่วยเหลือกันในการที่จะปฏิบัติตามกฎหมายให้ถูกต้องด้วยนะคะวันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ค่ะค่ะผู้ฟังคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นัดนำมาฝากกันในวันนี้กับรายการแรงงานสัมพันธ์นะคะซึ่งวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ สิ่งที่ฉันไม่รู้สิ่งที่ฉันไม่ค่อยรู้ก็หัวใจของคนอ่านหนังสือแลมไหนวนเวียนวกวนแต่ไม่นานยังเข้าใจบอกให้ฉันรับรู้บอกกับฉันว่าไม่รัก ไม่ขอเป็นเพื่อใจแต่ถ้าฉันได้เห็นแววตาครั้งใดไม่เหมือนคำที่พูดเลยใจคนเรายากเย็นเกินไปไม่เห็นต้องทำให้ยากเลยอย่างฉันก็ทำ ก็เป็นเหมือนอย่างเคยบอกเลยจากใจว่ารักเธอปากเธอแค็งรู้ไหมแต่ว่าฉันก็รับ 生。